สวัสดีค่ะ เจอกับพี่หวานนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันมาทายดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ตอนนี้อยากจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ มีไพ่ให้เลือกกองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะทำจิตให้เป็นสมาธินึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ มาฟังว่าท่านอยากจะบอกอะไรกับเรา เลือกเลยนะ ค่ะ มาดูคำเฉลยของคุณที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ มาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่ออะไรกับคุณนะคะ ไพ่ใบแรกตัวคุณได้ไพ่ The World ไพ่ใบที่2ได้ไพ่พระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือดีนะ ถือว่าเป็นของดีของขลัง ไม่รู้นับถือพระอะไรก็ตามเนาะ ไพ่3ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังบอกคุณว่า คุณกำลังหลงระเริงกับโลกภายนอก กับวัตถุ กับความสวยความงามมากจนเกินไปจนลืมการปฏิบัติหรือเปล่า การทำบุญทำทานอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอนะไพ่แฮงแมนหมายถึงการถือศีลวิปัสสนาไหว้พระ หรือลดละกิเลส ถ้าทำได้จะดีมากค่ะ ลองดูนะ ของคุณคืออะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่แบบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือกำลังจะบอกคุณว่าละเลยท่านไปหรือเปล่า รับปากอะไรไว้ทำแล้วหรือยัง ถ้ายังให้รีบไปจัดการซะ ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาฝันไม่ดี หรือขอครั้งต่อไปอาจจะไม่สมหวังก็ได้นะจ๊ะ รีบนะจ๊ะเนาะโดยเฉพาะใครที่ขอแล้วสำเร็จ ขอแล้วได้แล้ว และใครที่เคยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถวายขนมถวายน้ำหรือแผ่บุญให้ท่านบ่อยๆ แล้วละเลยท่านไป ลืมสวดมนต์แผ่บุญให้ต้องรีบไปจัดการซะนะคะ สำหรับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยากจะสื่ออะไรกับคุณนะคะแตนแตนแตนขึ้นไพ่มาดีมากเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกคุณว่า คุณทำดีแล้ว คุณทำถูกต้องแล้ว ดูแลฉันไม่ได้ขาดตกบกพร่อง ถึงเวลาแล้วที่จะประทานพรสิ่งที่คุณต้องการให้ ไม่ว่าจะเป็นขอความรักขอผู้ชายขอคนอุปถัมภ์ขอความช่วยเหลือหรือแม้แต่โชคลาภดีใจด้วยนะจ๊ะทำต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามพี่หวานไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ